เรียนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 และผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพ ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ 1. ภารกิจถวายความปลอดภัยในพื้นที่ ไม่มี 2. ภารกิจรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญในพื้นที่ เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา พลตำรวจตรีรุทธพล นวรัตน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ มอบหมายให้พันตำรวจเอกปริญญาพรเดชาพิพัฒน์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมต้อนรับพลอากาศเอกชริต พุกผาสุของคมนตรี ประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง และนายจรัญธาดา กนสูตร องคมนตรี รองประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง เนื่องในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยม ติดตามการปฏิบัติการฝนหลวง ของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และโครงการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ต้นแบบตามแนวชายแดน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ณ ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ 3. เรื่องงานความมั่นคงและความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สำคัญ ไม่มี 4. คดีที่น่าสนใจในรอบเดือนที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2566 เวลา 15:30 น.พลตำรวจตรีรุทธพล นวรัตน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกก้องชาติเลี้ยงสมทรัพย์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ พันตำรวจเอกศิริวัฒน์ สมกิจสิริ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ ชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 215 และ 216 เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ร่วมแถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญ ตามยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ ได้ทำลายเครือข่าย 1 เครือข่าย จำนวน 8 คดี จับกุมผู้ต้องหาจำนวน 9 ราย ของกลางยาบ้าจำนวน 76,093 เม็ด และตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ตามประมวลกฎหมายยาเสพติด ประกอบด้วยรถยนต์จำนวน 1 คัน รวมมูลค่าประมาณ 800,000 บาท ณ หอประชุมชัยจินดา ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ 5. ผลการดำเนินงานตามข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชา 5.1 เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2566 เวลา 9:30 น.พลตำรวจตรีรุทธพล นวรัตน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกปริญญาพรเดชาพิพัฒน์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ พันตำรวจเอกชูสิทธิ์หล่อแสง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ และเจ้าหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมกิจกรรมการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ตามโครงการตำรวจสีขาว ไตรมาสที่ 2 ณ หอประชุมชัยจินดา ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ 5.2 เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2566 เวลา 13:30 น.พลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติของสถานีตำรวจภูธรพุทธไทยสงฆ์ณบ้านเตยหมู่ที่ 4 ตำบลพุทธไทยสงฆ์อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ 5.3 เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2566 เวลา 9:30 น.พลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยพันตำรวจเอกวรายุจันเยี่ยมรองผู้บังคับการปฏิบัติราชการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์และข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์จังหวัดบุรีรัมย์ประจำปี 2566 และกิจกรรมปล่อยแถวรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยโดยมีนายชัยวัฒน์จุนถิรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในพิธีณบริเวณลานด้านหน้าอาคารศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์และแขวงการทางจังหวัดบุรีรัมย์ 5.4 เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา พลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์กลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องผู้นำชุมชนและภาคประชาชนร่วมพิธีเปิดโครงการอบรมสร้างภาคีเครือข่ายป้องกันภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อให้รู้ทันกลโกงของมิจฉาชีพวิธีการของอาชญากรทางเทคโนโลยีมาตรการการป้องกันไม่ให้ตนเองและคนใกล้ชิดต้องตกเป็นเหยื่อและผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประชาสัมพันธ์ต่อเป็นการสร้างเครือข่ายการทำงานที่เข้มแข็งต่อไปณหอประชุมชัยจินดาตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ 6. เรื่องอื่นๆที่นำเรียนเพื่อกรุณาทราบ 6.1 เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา พลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์หัวหน้าสถานีตำรวจภูธรในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์และข้าราชการตำรวจผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมพิธีประดับยศว่าที่ร้อยตำรวจตรีแก่ผู้ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจชั้นประทวนยศดาบตำรวจอายุ 53 ปีขึ้นไปเพื่อเลื่อนตำแหน่งและเลื่อนยศแบบเลื่อนไหลเป็นชั้นสัญญาบัตรถึงยศร้อยตำรวจเอกณหอประชุมชัยจินดาตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ 6.2 เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2566 เวลา 16 นาฬิกา พลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยพันตำรวจเอกวรายุจันเยี่ยมรองผู้บังคับการปฏิบัติราชการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พันตำรวจเอกชูสิทธิ์หล่อแสงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมต้อนรับพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 และพลตำรวจตรีถากูล นัททีศรี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 เนื่องในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมด่านตรวจหนองเสม็ดและมอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติงานช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2566 ณ ด่านตรวจหนองเสม็ด อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ขอจบการรายงาน ขอบคุณค่ะ